สิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้มันเป็นแผ่นดินโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญ และก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้น ที่หัวใจข้าต้อง การ ข้าขอถวายวิญญาณ จะบอกวางชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ จบแล้วครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับพระเจ้าที่จับโรงเรียนบินได้ครับเมฆอธิษฐานครับ Good morning สวัสดีครับพระเจ้า